สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนชาแนลนะครับ หรือกบอ้วนกินง่ายๆนะครับ นี่ครับ <coughs> มาเบิ่งหนูคอกนี่นะครับ เนี่ยกำลังดื้อเลยนะครับ 2 อาทิตย์นะครับ นี่แม่มันนะครับ เนี่ยครับ นี่แม่มันนะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นแม่นะครับ แต่นี่กบอ้วนเอามาได้ 1 ปีแล้วนะครับ อยู่กับกบอ้วน 1 ปีแล้วครับ แม่ทุกตัวเลยนะครับ มีอีกคอกหนึ่งนะครับ กำลังขยายพันธุ์นะครับ ตายไปเลย <laughs> นะครับ ว่าแม่นอยู่ จับไว้แล้วครับ
จับได้
นี่นะครับ บ่กัดนะครับเนี่ย หนูน้อยนะครับเนี่ยครับ หนูน้อยนะครับเนี่ยครับ บ่กัดนะครับ บ่กัดนะครับนะครับ <laughs> แต่ว่าจับยากนะครับ หนูน้อยครับ เพราะว่าซุกซนนะครับ <laughs> มันเป็นหนูใหญ่นะครับ นะครับ บ่กัดนะครับ เขาเลี้ยงเขาก็ฮักนะครับ นะครับ ฮักเหมือนลูกนะครับ หนูน้อยนะครับนะครับ บ่กัดนะครับนะครับ เบิ่งตา ตาแป๋วเลยนะครับนะครับ นะครับ แล้วก็วันที่ขยายพันธุ์ออกนะครับ ขยายพันธุ์ออกนะครับ บ่กัดนะครับนะครับ น่ารักนะครับ เดี๋ยวนะครับ กำลังดื้อนะครับ เพิ่นกำลังดื้อนะครับ <laughs> นะครับ เป็นหนูพุกนะครับ เป็นพันธุ์หนูพุกนะครับ กบอ้วนซื้อมา เพิ่นมาสองตัวน้อยๆ อุ้ย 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 โดดนะครับ ดื้อนะครับ <laughs> ความน่ารักนะครับ ดูความน่ารักนะครับ นี่คอกเล็กนะครับ ไว้อีกคอกหนึ่งนะครับ นะครับ บ่เป็นหยังนะครับ นะครับ ไม่กัดนะครับ <laughs> หยอกเล่นนะครับ นะครับ ความน่ารักครับ เดี๋ยวเสร็จอย่างน้อยก็จะได้ขยายคอกอีกเด้อครับ นะครับ หลายๆคนก็บ่อยากจับนะครับ ว่ามันกัดนะครับ หลายคนก็ พากบอ้วนเลี้ยงสะอาดนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เลี้ยงใส่โอ่งนะครับ ทำความสะอาดเสมอนะครับ นะครับ เอาละ <laughs> หนู 2 อาทิตย์นะครับ 2 อาทิตย์กว่าๆนะครับ นะครับ โอ้ ดื้อนะครับ ดื้อนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เอาเข้าวงแล้วนะครับ นะครับ ไม่กัดนะครับ นะครับ นะครับ มันกินแตงนะครับ สะอาดนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดโอ่ง ทำความสะอาดให้ทุกวันนะครับ จบคลิปส่ำนี้เด้อครับ สวัสดี